สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีเมษนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นเดือนที่เห็นอิทธิพลของไพ่การเดินทางด้วยนะคะ แล้วก็โอกาสในเรื่องของการเดินทางไปฝึกฝนอบรมงาน หรือแม้แต่การเดินทางไปทำบุญไปสร้างกุศลนะ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ทางไกลนะคะ มาเยือนในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่ะ รวมถึงอิทธิพลของไพ่นะคะ การเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ หรือแม้แต่นะคะ ในเรื่องของความสามารถเรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจานะคะ ก็ค่อนข้างโดดเด่นมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะ แต่อาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารที่ต้องจัดการบ้าง โดยเฉพาะเรื่องเอกสารต่างๆนะคะ หรือนะคะคนที่เกิดราศีเมษเองอาจจะต้องลงไปนะคะพูดคุยกับเรื่องบริวารลูกน้องให้ชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยลูกน้องเป็นคนแบบอ่าเป็นคนแบบ ต่างประเทศน่ะ ถ้ามันต้องมีเรื่องของการยื่นเอกสารให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็ต้องทำให้เรียบร้อยนิดนึง มันจะได้ไม่ส่งผลกระทบนะคะ กับเรื่องของการทำงานหรือการว่าจ้างนะคะ เดือนนี้ถือว่างานส่งผลดีนะคะ เพราะมีอิทธิพลของไพ่เจ็ดไม้เข้ามา เจ็ดไม้คือคนขยัน คือคนที่วิ่งเข้าหางาน ไพ่อัศวินดาบมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง รวมถึงนะคะ อิทธิพลของไพ่ผู้วิเศษค่ะ ก็เข้ามาเคลื่อนไหวทำให้นะคะ ในเรื่องของความสามารถเป็นที่ประจักษ์แหละ แล้วก็การเคลื่อนไหวกับเรื่องงานหรือการลงทุนในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จหรือก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ตำแหน่งของหัวหน้าก็เป็นตำแหน่งที่เข้ามาให้คุณนะ หรือเข้ามาส่งเสริมดวง ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานค่ะ ก็เป็นตำแหน่งที่ทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ฉะนั้นนะคะเดือนนี้ถือว่างานส่งผลดีค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้ดีนะคะ ถือว่าอิทธิพลของไพ่เจ้าชายเหรียญก็เป็นเดือนที่เกิดโอกาสด้านการเงินอยู่แล้ว รวมถึงนะคะยังเห็นอิทธิพลของไพ่โชคลาภการเงินเข้ามาเคลื่อนไหว หรือแม้แต่การซื้อทรัพย์สินเอาไว้เก็งกำไร ก็ถือว่าส่งผลดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะ อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถเรื่องยานพาหนะบ้าง หรือแม้แต่เอกสารนะต่อใบขับขี่ตามประกันทำพรบหรือแม้แต่บางคนก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารบ้างนะคะ แต่มองว่านะคะ ดวงการเงินในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่งผลดีนะคะ แล้วก็ทำให้เรื่องของการลงทุนต่างๆ ก็ยังทำให้เรื่องของรายได้เกิดสภาพคล่องสำหรับคนที่เกิดราศีเมษด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ มองว่าคนโสดมีดวงพบรักทางไกลนะนะมีดวงที่จะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ ถือว่ามีโอกาสจะพัฒนา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันหรือความหึงหวงกันบ้างในช่วงนี้นะ ให้ไปปรับกันมองว่ายังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวาร อาจจะเข้ามากระทบกันบ้างนะคะ คือบางคู่นี่แบบชอบวิพากษ์วิจารณ์กันน่ะนะคะ มันก็อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้าง ตรงส่วนนี้ก็ต้องพยายามปรับในเรื่องของความคิดหรือปรับความเข้าใจกันให้เยอะนิดนึง สุขภาพร่างกายในช่วงนี้มองไพ่โดยรวมแล้ว ร่างกายก็ค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะ มันจะมีไพ่เสียหายอยู่ใบเดียวคือไพ่แปดดาบ ไพ่แปดดาบก็อาจจะให้ระวังปัญหาเรื่องของสายตานะคะ แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียด โรคไมเกรน แล้วก็อาการกระดูกไขสันหลังค่ะ คนที่เกิดราศีเมษวันอาทิตย์ส่งผลดีมากๆกับเรื่องของการทำงาน คนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีมีโอกาสถูกบรรจุหรือถูกโปรโมท หรือถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังเข้าสอบนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของข่าวดีมากๆเลยกับเรื่องงานนะคะ คนที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีขึ้นไปก็ส่งผลดีเด่นนะกับเรื่องงานเช่นเดียวกัน แล้วก็เรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะก็จะนำในเรื่องของนะคะความสำเร็จมาให้ รวมถึงข่าวดีเรื่องลูกด้วยการเงินรายได้ดีค่ะ เรื่องของความรักนะคะ ถือว่าคนโสดมีดวงพบรักต่างวัยนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าเป็นรักที่ดี คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ค่ะ เดือนนี้ขยันให้เยอะนะคะ มีโอกาสที่จะเติบโตค่อนข้างสูงนะ ต้องรู้จักเข้าหางาน ถ้าว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานเลยไพ่งานขึ้นนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังแข่งขันหรือการประมูลงานต่างๆนะคะ หรือแม้แต่มีโครงการน่ะ ให้เข้าหาไป ให้เข้าไปหาผู้ใหญ่นะคะ หรือหัวหน้านะ ก็จะได้รับแรงสนับสนุนค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงาน คนขยันก็จะเป็นคนที่สภาพการเงินเกิดสภาพคล่องอยู่แล้วนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ก็มีดวงพบรักจากการทำงาน เพียงแต่ว่าคนวันจันทร์เนี่ยนะคะ ยังเป็นช่วงที่ก่อร่างสร้างตัวอยู่ ฉะนั้นเรื่องของความรักอาจจะเป็น ความสัมพันธ์ระดับรองอะนะ ฉะนั้นมองว่ามีโอกาสที่จะเจอคนดี แต่ว่าเรื่องของการคบหากันยังไม่ชัดเจนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ก็ต่างคนเอาแต่ทำงานอย่างเดียวนะ จะต้องปรับหรือเติมความหวานกันให้มาก คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารส่งผลดีมากๆกับเรื่องงานค่ะ ความขยันนะคะ หรือว่าในเรื่องของความสามารถนะคะ หรือความคล่องแคล่วว่องไวในช่วงนี้นะคะ จะทำให้เกิดความสำเร็จโดยเฉพาะคนที่ทำงานข้าราชการนะ หรือแม้แต่นะคนที่ทำงานกับคนทางไกลต่างชาติ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง เป็นช่าง เป็นวิศวะ เป็นข้าราชการนะ หรือว่าคนที่ทำงานเป็นเซลล์ตัวกลางตัวแทนนะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกมากๆนะ คือเป็นคนที่คิดไวทำไว แล้วก็เกิดโอกาสประสบความสำเร็จ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังจะจบ กำลังทำโครงการอยู่ก็สามารถจบได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังนะคะจะนะคะเข้าไปติดต่อในเรื่องของการทำงานต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จเช่นเดียวกัน การเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะนะคะ ถือว่าการทำงานมีการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็นะคะเกิดโอกาสมากๆในช่วงนี้ด้วย การเงินรายได้ดีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวดีเรื่องทรัพย์สินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินการลงทุนนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของที่ดินนะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ เรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะ มีโอกาสพัฒนาพบคนที่เป็นคู่กัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดี อาจจะมีข่าวดีข่าวมงคลหรือการตั้งครรภ์ค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีส่งผลดีกับเรื่องงานโดยเฉพาะนะคะอาจจะเป็นเดือนนะคะที่มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่เราไม่ถนัดแต่ถือว่าทำแล้วนะคะจะประสบความสำเร็จหรือมีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นค่อนข้างมากเรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจาเป็นสิ่งที่สำคัญใช้ให้เยอะนะคะการเจรจาหรือการต่อรองธุรกิจการค้าต่างๆนะคะจะประสบความสำเร็จนะเรื่องของการเงินรายได้ดีเป็นเดือนที่การลงทุนเกิดกำไรหรือเป็นเดือนที่จะมีโชคลาภการเงินค่ะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนเก่งนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ค่ะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานผู้ใหญ่นะอาจจะนำข่าวดีนะคะมาให้โดยเฉพาะถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังรอข่าวหรือรอในเรื่องของการต่อสัญญาต่างๆนะคะก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่านะคะรายได้เข้ามานะคะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อเอกสารบ้างเรื่องของโทรศัพท์มือถือบ้างหรือการจ่ายแบบอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินอะไรเกิดขึ้นก็จะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนด้านการเงินอยู่แล้วส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะถือว่าคนที่เข้ามาคุยเนี่ยต้องการพัฒนาจริงๆส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยเป็นความรักที่ดีถึงแม้ว่าจะมีความคิดที่แตกต่างกันแต่เป็นคู่ที่ลงตัวนะ บางคู่เนี่ยเป็นคนรักกันนะอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบกำลังจะคุยกับผู้ใหญ่อีกฝ่ายนึงแหละเตรียมงานที่จะแต่งงานหรือนัดผู้ใหญ่สองฝ่ายมาเจอกันเนี่ยที่คนสำหรับคนที่มีคนรักนะ ให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาคุยกันมาเจอกันนะคะเพื่อที่จะอาจจะมีเรื่องของการแต่งงานในอนาคตสามีภรรยาก็จะเป็นสามีที่พยายามพูดคุยกันนะคะอีกคนนึงร้อนอีกคนนึงก็เป็นก็เย็นประมาณนี้มันก็เลยเข้ากันได้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานค่ะถือว่าการทำงานเป็นไปอย่างเรื่อยๆแต่มั่นคงนะการเงินก็รายได้มั่นคงค่ะอาจจะมีเรื่องของการเงินมาจากทางไกลหรือการลงทุนเนี่ยนะคะก็ถือว่าเกิดประโยชน์คือไพ่สี่เหรียญเนี่ยไม่ใช่การเงินระดับสูงแต่เป็นการเงินที่เข้ามาทุกเดือนหรือว่าเป็นการเงินที่เราเอาไปลงทุนแล้วมันเกิดออกออกดอกออกผลแล้วอ่ะมันได้กำไรแล้วก็เลยมองว่าเป็นเดือนที่การเงินนะคะที่เราไปลงทุนไว้น่าที่จะออกดอกออกผลแหละหรือมีข่าวดีนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักนะคะก็ถือว่ามีดวงที่จะพัฒนานะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็อาจจะเป็นเดือนที่มีความหึงหวงกันบ้างนะคะเพียงแต่ว่าเดือนนี้อาจจะนะคะมีโครงการที่จะไปเที่ยวหรือไปเปลี่ยนบรรยากาศร่วมกันในช่วงนี้ก็จะทำให้เรื่องของความรักดีมากยิ่งขึ้นนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ก็คือนะคะวันพฤหัสบดีค่ะวันพุธนะคะแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์อ่า วันศุกร์ แล้วก็วันอังคารค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่จุดเทียนจะชี้นำให้อย่างไรไพ่จุดเทียนก็นะคะปรากฏออกมาไพ่ก็เหมือนกับจะมีปัญหานะซึ่งหมายความว่าในเรื่องของการทำงานยังอาจจะเกิดความไม่ลงตัวเกิดขึ้นบ้างโดยเฉพาะคนที่เราทำงานร่วมกันกับเขาอ่ะอาจจะเป็นคนที่แบบว่ายังไม่สามารถมาทำร่วมกันกับเราได้หรือแม้แต่ในเรื่องของการทำงานต่างๆต้องรู้จักปลดล็อกตัวเองด้วยต้องกล้าคิดกล้าทำต้องรู้จักที่จะออกจากนอกกรอบหรือนะกล้าที่จะทำคนเดียวอ่ะไม่ใช่ว่าจะคอยแต่จะรอคอยอีกคนนึงตลอดเวลาฉะนั้นในเรื่องของการทำงานคนเดียวหรือการสร้างผลงานด้วยตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะฉะนั้นไพ่เลยออกมาว่าให้ปลดล็อกตัวเองแล้วแสดงศักยภาพซะมันจะเกิดโอกาสที่ดีนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่จุดเทียนก็ออกแนวนะคะประมาณว่าคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการหาเงินได้ค่อนข้างมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ทางตรงหรือรายได้ทางอ้อมรายได้ที่เปิดเผยหรือไม่เปิดเผยเนี่ยมันก็มีหมดแหละก็สามารถหามาได้ดีแต่เป็นคนบริหารการเงินไม่เก่งทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไม่เป็นระบบแล้วก็อาจผิดแผนได้ทำให้เรื่องของรายได้ไม่ยืนยาวไงฉะนั้นเรื่องของการเงินมันเลยเห็นความไม่ชัดเจนอยู่นะฉะนั้นการเงินต่างๆเนี่ยอาจจะต้องบริหารให้ดีทำให้เป็นระบบละกันเพราะว่ามองว่าการเงินยังไม่มั่นคงอ่ะ หรือการเงินที่เราคาดหวังเอาไว้อะนะที่เราลงทุนลงแรงไปเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าก็ได้นะฉะนั้นเขายังเตือนเรื่องการเงินอยู่นะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ไพ่จุดเทียนก็ออกแนวว่านะคะความรักนี่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะก็มองว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาได้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันบ้างมองว่ายังปรับกันได้นะยังอยู่เป็นคู่กันอยู่หรือช่วยเหลือกันอยู่นะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะให้ระวังปัญหาเรื่องของสายตาค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ